เจ็ดเก้าสามแปดแปด เจ็ดเก้าสามแปดแปด
โอ้ไปถึงอูมเลย อ่ะยังไม่ให้เข้าหรอ ทำไมอันนั้นเข้าได้
อันนั้นมันติดป้ายสีแดงๆเอาไว้อะ ดูท้องฟ้าสิ เรามาถึงสถานี Regensburg Hauptbahnhof แล้ว ตอนห้าโมงห้าสิบแปด เราก็จะออก explore กันต่อ หกโมงแล้ว หน้าสถานี Regensburg Hauptbahnhof อันนี้ป้ายรถเมล์ที่ Regensburg สังเกตว่ามีวันจันทร์ถึงศุกร์ แต่วันเสาร์อาทิตย์บ่มี วันเสาร์อาทิตย์เขาไม่เดินทางกันเหรอ
นั่นดิแต่คนไปโบสถ์ไม่ใช่
อันนี้ราคาที่จอดรถ สามสิบนาทีหนึ่งยูโร วันละแปดยูโร หนึ่งวีคสามสิบสอง อันนี้ก็ซื้อตั๋วที่ เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงตึกเหลืองๆนะน่าจะเป็น Regensburg Hauptbahnhof แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ ตามทางนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ตอนนี้เราก็จะ เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายดี
ตรงโน้นตรงไป
ทางนี้เหรอ
อืม เอ๊ะเหมือนคนรอรถเมล์เลยอ่ะ ทำไมสายที่เราไปมันไม่ไม่มันไม่มันไม่ทำงาน
มันใกล้ไง โอ๊ย ยังจิ๊บจิ๊บบ้านเรารอเป็นชั่วโมง ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ด้วย อันนี้สถานคล้ายๆกับ แซด โอ บี ป่ะ อันนี้อยู่ที่สถานีรถบัสของของ Regensburg วางติดกันเป็นพืชเลย ประมาณสัก สิบป้ายได้ กำลังจะมั่วเอา
เราเจอสายที่ขยันทำงานวันอาทิตย์ด้วย ก็คือเราตอนนี้ประมาณหกโมง
ไม่ไม่ตอนนี้เราอยู่ที่ เอส บี เอฟ
เอส บี เอฟ slash Albert Strasse
เราจะไปที่ Fish Mark
เอ่อ Fischmarkt
แล้วตอนนี้มันหกโมงใช่ไหม ก็ไปดูที่เลขสิบแปด วันอาทิตย์ก็มีสิบแปดหนึ่งห้ากับสิบแปดสี่ห้า
เนี่ย คือเราอยู่ประมาณตรงนี้ เราจะไปตรงวงกลมน้ำเงินนี้ด้วยรถเมล์สายหนึ่ง
บนรถเมล์สายหนึ่ง ก็ดูที่ป้ายบอกว่าอีกสี่นาที เกาสุนกึก สถานีรถบัสเขาก็สกปรกน่าดูมีแต่คนสูบบุหรี่ เดินไปเดินมาก็เห็นมีแต่คนสูบบุหรี่ไม่เป็นที่เป็นทาง
น่าจะถูกนะมันป้ายมันอยู่ตรงนี้
เขาบอกเขาว่า Fish Mark
เนี่ยเหรียญจะมาลงตรงนี้
Fish Mark
เอ่อฟิชฟิชมาอ๋อ ดังเกอร์เฉิน ปรับปรุงอีกแน่เลยเนี่ย เอ๊ะมันรอบนี้เรามานี่ปรับปรุงกัน หมดทุกที่เลยไหม
แม่น้ำไหลแรงมาก
เดี๋ยวขอไปดูป้ายกับ ดอมเซนต์ปีเตอร์ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้สะพานนี่ คือตรงนี้ เขาบอกว่าเป็นต้นแบบของสะพานหิน
สวยดี
ใน ในเมืองอื่นๆ อย่างเช่นปรากหรือเวิร์สเบิร์กเป็นต้น คือสะพานนี้สร้างขึ้นมาก่อนสะพานอื่น เมือง Regensburg นี่มีประวัติเก่าแก่มาตั้งแต่ยุคโรมันเลย เป็นที่ตั้งของป้อมปราการของโรมัน แล้วก็เป็นเมืองที่เคยรุ่งเรืองมาก่อน เคยเป็นเมืองหลวงของบาวาเรียมาก่อนมิวนิกซะอีก แต่หลังๆก็ก็กลายเป็นเมืองอิสระมาจนถึงปัจจุบันกำลังจะไปเฮดพลัสที่อยู่ ประมาณแถวๆนี้ละมั้ง แถวเนี้ยที่เป็นที่ว่างสามเหลี่ยมนั่นแหละก็คงจะเป็นเหมือน
เฮดพลัส
Market Square ของ Regensburg นั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นแม่น้ำ มีเกาะ
ใช่ มีเกาะแก่งอะไรเยอะฝนมันตกอ่ะเลยดูโพยไม่ได้เลย
รู้สึก เมืองนี้ก็สวยเหมือนกันนะ โธ่ เราดันให้มันเป็นลูกเมียน้อยซะนะ ฝนตกอีกแล้วตอนนั่งรถไฟทำไมไม่ตก
ตามมา
ตกให้มันหมดๆ ก็ขึ้นมาอยู่บนสะพานแล้ว แต่ว่าเขากำลังปิดซ่อมแซม
คือเรามาปุ๊บเขาซ่อมแซมเลย ซ่อมแซมทุกที่เลย
จริงๆเขาอาจจะซ่อมแซมมาหลายปีแล้วก็ได้ ของแบบนี้มันไม่ใช่ว่าแค่ปีเดียวเสร็จ
แต่สะพานเสริมนี้ดูแข็งแรงอยู่เหมือนกันนะ
เขาคงปิดมาหลายปีแล้ว อันนี้ไงเกาะที่ว่า เจอโบสถ์แล้ว เดี๋ยวเราค่อยไป โอ้ยทำไมเมืองนี้ก็สวยแฮะ นี่เป็นฝั่งตรงข้ามของเมืองเก่า ขี้เกียจเดินไป หันมาก็จะเจอโบสถ์แบบนี้
นี่เป็นวิวจาก ฝั่งตรงข้าม ของเมืองเก่า เอารูปปั้น
นี่ไงสะพานเนี้ย เอารูปไปก่อนละกันของ
อย่าลืมเอารูปปั้นมาวางให้เยอะๆนะจะได้เหมือนปราก
อย่าลืมเหรอ <laughs> เขาบอกจะเสร็จเมื่อไหร่อ่ะ ไม่ได้บอก
อ่า ก็เรากลับมาครั้งหน้า เราจะกลับมาไหม
นี่อันนี้ของจริง คือเขากำลังปิดสร้างอยู่
ปิดตั้งหรือปิดซ่อม
ปิดซ่อม บ่อน้ำ เดี๋ยวหันไปข้างหลังดูซิว่ามีอะไร ดอกไดอัลกอน
อืม สาขา Regensburg
อันนี้หมาพลัดหลง เราแพ็คกระเป๋ากลับบ้านไหม
อ่า อันเทอร์ลัทเฮา ไหนวะ
ถึงแล้ว อันเทอ
เนี่ย
ราชัส
อ่าราทัศเออ
ข้างๆก็เป็นซอยเล็กๆน้อยๆ ห้างพวกนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยปิดหมดนะ วันอาทิตย์ อันเทอร์ลัทเฮาส์ เมืองนี้มีคนจูงหมากันเยอะมาก
โดมินิกันเชิร์ชเซนต์บาซิอุส อยู่ตรงบิสมาร์คพลัส
คนเขาหายไปไหนกันหมดเนี่ย
ดูเขาไปเที่ยวอื่น อ๋อ Parish Church จะต้องทรงประมาณนี้สิ
แต่จะเข้าไม่ได้เหมือนกัน
ทรานส์ ลองลองเข้าดู เป็นที่เดียวที่เราเข้าไม่ได้งั้นหรือ
เข้าไม่ได้อ่ะ
ปิดหกโมงเย็น
อันนี้เดือนเมษาเปิดหกโมงเช้าปิด
โอ้
หกโมงเย็นแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตอนหกโมงครึ่งกัน
เออเออเอาเอา ปิดแล้วอ่ะ เฉพาะเสื้อเหรอ หรือว่าอะไร เนี่ยเฉพาะตัวสีน้ำเงินนะ ส่วนผ้ากันเปื้อนอ่ะ ก็ต้องอีกราคาหนึ่งนะ แล้วก็เสื้อสีขาวก็อีกราคาหนึ่งนะ
จะไม่แต่งรวมทั้งชุดนี่ ไม่รู้นะเนี่ย
เป็นหมื่นเลย ก็เหมือนคนแต่งตัวผ้าไทยอะนะ Police แล้วนึกว่าแท็กซี่ ทางไหนดี
เดี๋ยวได้เดี๋ยวนะ ยังเหลือเวลาอยู่หน่อยนึง ก็เป็นภาพวาด
อืม
เฉยๆ
คือมันเป็นอะไรอะโรงแรมเหรอ
โกไลแอดแอมดอม กำลังจะกลับโรงแรมแล้วหลังจากที่เราเดิน explore ที่เมืองมาพอสมควรรถเมล์ขากลับมีเยอะมากหลายสายทุกสายตอนในช่วงเวลานี้จะมีแค่ชั่วโมงละสองรอบตอนนี้เราอยู่ประมาณทุ่มสามสิบถ้าเอาใกล้ที่สุดเราก็จะมีสายสิบเอ็ดก็จะเป็นรอบทุ่มสามสิบเจ็ดกลับไปที่แถวแถวโรงแรมของเรา
Hauptbahnhof สัตว์
อ่า Bahnhof สุด slash Arkaden เนี่ยก็คือจะอยู่ข้างๆห้างที่อยู่หลัง Hauptbahnhof นั่นแหละ
ก็ดูป้ายป้ายตรงนี้สายสิบเอ็ดมาใกล้สุด
รถเมล์จากริมแม่น้ำดานูบ ตรงเนี้ยกลับไปที่ใกล้ๆ Hauptbahnhof เนี่ยคือไม่ได้ไปลงตรงหน้า Hauptbahnhof นะแต่ไปลงใกล้ๆเนี่ยก็จะมีสายสายหนึ่ง สายสอง เอ สายหก สายสิบเอ็ด เอ่อเท่านี้แหละสี่สายหลายสายแต่ตอนเรามาเรานั่งสายหนึ่งมา
ลงป้ายรถเมล์สายสิบเอ็ดตรงนี้นะ แล้วก็เดินเข้ามาในซอยตรงนี้ พูดเหมือนรู้ <laughs> จริงๆตามเข้ามา ตอนนี้กำลังวิ่งไปเพื่อ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่วิ่งมาเร็วๆนี้ก็เพื่อ ของพวกนี้ที่มัน จะหมดแล้ว เอาไหนก็เอาอันนึง นี้ก็ได้
หยิบไปไม่รู้แล้วครับ
มีหนัง ได้ของมาแล้ว ที่วิ่งมาเมื่อกี้นี้ ได้มาปุ๊บปิดพอดี เจ็ดสิบเอ็ดยูโรนี่มันกี่บาท อันนี้ก็เป็นอาหารที่ซื้อมาจากซูเปอร์ที่นอร์มารีเกนส์บูร์ก มีแฮม แฮมอันนี้ หนึ่งจุดสามเก้า กาแตง
บรอกโคลีกาแตง
อ่า
หนึ่งจุดห้าเก้า
เปิดให้ดูก่อน หนึ่งจุดห้าเก้า
อันนี้กีวีโกก็เขียนศูนย์จุดสองห้า
ศูนย์จุดลูกละศูนย์จุดสองห้า
สิบบาท
ลูกละสิบบาทเอง
ใหญ่กว่าที่ขายที่โลตัสตั้งเยอะ
ส่วนอันนี้ซื้อมานานแล้วเก็บไว้ที่ซื้อมาจากไหนวะ
รู้สึกจะ เอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตที่แฟรงก์เฟิร์ต
อันนี้
รู้สึกจะศูนย์จุดห้า
หนึ่ง ศูนย์จุดห้าห้า ยูโร ที่แฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็ผักที่เหลือจากเมื่อวานนี้ แล้วก็ช็อกโกแลตที่เหลือจากเมื่อวันก่อน นี่คือมื้อเย็นของเรา กาแตงอันนี้อร่อยมาก แล้วก็จะเอาผักใส่ลงไป แล้วก็มีมะเขือเทศเดี๋ยวก็จะหั่นลงไป แค่นี้เอง